บางวันบางวันมานี่บางวัน
โอ้มื้อนี้เซลสิพามาขายงัวได้บัดนี้ ขายงัวเจ้าของโอ้ย จับมากันนะพ่อ ได้รอดเขาคอกได้บัดโอ้ย จังได๋เนาะมื้อนี้ ตื่นสนามเด้ โอ้งัวแม่นี่จังได๋นี่เนาะนี่
นะ
แม่นี่ <laughs> จัก งัวแม่นี่จักเดือนแล้วเนี่ย
ประมาณปีนี้เลยครับ
อายุจักเดือนแล้วเนี่ย
ปีนี้แหละครับมันจะว่างเงามันก็มาใหม่
<laughs> งัวมาไหม พาชมบรรยากาศครับ อันนี้เป็นฟาร์มอย่างน้อยชื่อฟาร์มหยังเกาะ
ฟาร์ม
ภูมิพิทักษ์ฟาร์ม
ภูมิทักษ์ฟาร์ม
ภูมิพิทักษ์ฟาร์มอันพื้นที่เลี้ยงงัวนี่จักไรเนาะ
3 ไร่
3 ไร่3 ไร่เศษ พื้นที่นี่ก็อยู่หน้าเฮือนเจ้าของนี่แหละครับ อยู่หน้าเฮือนเจ้าของนี่ข้ามคอกข้ามทางมานี่ก็ โอ้บรรยากาศดีแฮงบ้านเฮา บรรยากาศดี เปิดคอกนี่แล่นข้ามคอกไปพูบรถเด้เนี่ย
แดดลมลมโตนครับมื้อนี้ มึงก็ถามตัวเนาะ
เอาเปิดคลิปเลยเด้นี่
เตี้ย
เปิดคลิปแล้วมันตกใจกัน โอ้ เดี๋ยวไปชม อย่างว่าภายในเอ็นอยู่คอกเนาะ
ครับ
เดี๋ยวอันนี้ให้งัวเขาคอกก่อน เอาบาทนี้
สิไปทายมึงง่วงกันเด้อฮะ
เอาเลย
เตี้ย
เอาเลย
เอาก็ไปทายที่ล่ะ
มาชมบรรยากาศในคอกด้วยครับบาทนี้โอ้ย
มันบ่สนดอก
<laughs>
เอาไปเบิ่งรถเขานะ
โอ้ <laughs> โอ้มันดีดเด้อ
แดงๆเลยครับว่าเห็นบ่ตัวเนาะ
ว้ายเอา <laughs> โอ้ยเนาะ พอเซี่ยวเองมาตื่นงัวเด้อ
โอ้ยเสียวกี่กัน โอ้ย
ไปยืนคู่งัวติล่ะพ่อค้าก็ได้เอ็นเจ้าของงัวก็ได้
ไปยืนจังได๋กระจกของก็ไปคุยกับเว้าตัวเนาะ
เอาไปยืนคุยกับงัวตัว หางัวจับเข้างัวไหมจับเข้างัวคุยไหม
จังได๋ มันจับได้อยู่ให้ลูกกับนี่
เดี๋ยวนี่เซลเฮาสิเข้าไป จับงัวลูบงัวเบิ่งเด้อครับบัดนี้ อ๋อ คู่แม่นี่ได้มาเท่าไหร่เนาะพ่อ คู่แม่นี่เนาะ
เอาทีละตัวครับมันมาทีละคู่ครับมาทีละตัวครับ
<laughs> เอาเท่าละตัวมันว่า ผมว่างัวตื่นได้อยู่นี่ <laughs> โอ้
มันหยาดมันมาใหม่ครับมันมาใหม่
มันมาใหม่ตื่นสนามเนาะ
ตื่นสนามตื่นสนาม แม่นี่ก็เอามา25,000ครับ
แม่นี่ได้มา 25,000
ที่เปิด 25,000ครับ
เปิด25,000 ห่วย
ครับ
งัวราคานี่หายากอยู่เด้นี่
ขายไว้ผมขายซื้อเนี่ยครับผมติเปลี่ยนอาชีพ
ผมสิเปลี่ยนอาชีพ ที่ไปเลี้ยงหมูพา
ครับผมคิดว่าท่านแหละครับเพราะว่ามันอาชีพนี่มันผมเลี้ยงมาโดนแล้วครับผมมาโดนแล้ว
พอเลี้ยงมาจากปีเนาะเนี่ย
ว่าผมก็เลี้ยงมาแต่น้อยพุ่นแล้ว เลี้ยงแต่กี้ก็เลี้ยงควาย
เลี้ยงควาย
ครับ
โอ้
แล้วหันมาเลี้ยงงัวงัวนี่ก็
เลยกับ
จักหน่อยเพิ่นว่า เป็นลำปี ผมก็เลยเบื่อมันเพราะว่าสิขาย
ลำปี
25,000ครับ
ช่วงลำปีมาพอได้อั่นอยู่นี่ได้เป็นลำปีนำเพิ่นบ่น้อครับ
บ่ได้เป็นแล้วครับผมขายก่อน
<laughs> ก็เลยบ่มีปัญหาเนาะ
ครับ
โอ
แค่นี้ล่ะผมเอามาใหม่แม่นี่ผมก็สิเปิดเรื่อง
้
ผ่านแล้วเด้นี่รอบแรก
ผ่านแล้ว
เปิดเรื่อง35,000นี่แม่นี่
ผสมหลอดคือหยังนี่นะ
รอดครับ KF31
หลอดของบัก KF31 โอ้
ครับ 35,000ครับแม่นี่
35,000เนาะแม่นี่เนาะ
สนใจทักมาเลยครับนี่ฮู้
<laughs>
บ่มีส้น มึงอย่าส้นกูนะ หยุดมึงอย่าส้นกู หยุดอีบังอ่อน อย่า อย่าดื้ออย่าดื้อ อีหลี มันบ่ส้นดอก อย่าไป ผมเปิดราคาทำนี่แหละครับ ถ้าสนใจก็ทักมาเลยครับ
เบอร์ติดต่อเบอร์ตัวใดเนาะพ่อ
ห่วย
โทรศัพท์อยู่นำแม่ติ
ติดตัวอยู่กับเมียผมเนี่ยโทรศัพท์ผม ผมบ่ถือโทรศัพท์ โทรหาเมียเลยเมียผมก็เบื่อไหนบุหรี่ จำบ่ได้
หาหม้องลงบ่ได้เด้อบัดนี้
เอา กะ สิลงบ่ได้ กะขอปิดคลิปไอ้ทำนี้ก็ได้ครับเพราะว่าก็ว่าไปที่ล่ะ
โอ้ยตอนนี้อันเดี๋ยว งวดตอนนี้อันได้มาตลาดได้เนาะเนี่ย
ซื้อมาตามไทยบ้านครับ
ในเท่าไทบ้านได้มาเท่าใดเนาะพ่อ
ในหมู่บ้าน ได้มา30,000นี่แหละครับผมจะขาย35,000
แต่ว่ากำไร500เอ้ย5,000
เอาทำนี้นะครับผมบอกอะไร
อืม
เอาแค่อยู่ได้ครับ นี่ละขาย 35,000เครื่องผ่านแล้ว
งัวก็เว้าง่ายเลี้ยงง่าย อืม
อันนี้25,000นี่แม่นี่ สนใจทักมาเลย ทักเฟซบุ๊กมาเลย
ทัก Facebook มาเลย
ครับ
Facebook ชื่อหยังเนาะครับ แบงค์นะ
แบงค์นะจะจัดให้
<laughs>
ครับ ขอบคุณครับ
โอ้ โอ้สำหรับมื้อนี้มีส่ำนี้แหละเด้อครับสำหรับอันภูมิพิทักษ์ฟาร์มครับ
ครับครับครับ
เล็กๆน้อยๆ
ผมที่ขายออกเลยเหรอครับ
สิขายออก ก็ย้อนว่าอัน
นี่ละผมจะไปหันมาเลี้ยงหมู
สิหันมาเลี้ยงหมู
หมูผมมัน
เดี๋ยวก็
ไอ้ มันแอว
มันเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวกันย่างมาเบิ่งหมูจะข้าวเนี่ยได้อครับ
ไปเบิ่งเลยครับ
โอ้หมูก็ได้เนาะ บางช่วงหนึ่งเฮ็ดคลิปไปแล้วล่ะกับหมูเกี่ยวกับหมูก็ได้ ก็มาเบิ่งเนี่ย ฟังบักน้อยๆเมื่อกี้มันก็ ก่อนคลิปก่อนหน้านี้อัน ยังก็อัน ตัวน้อยๆหลายๆนี่ยกขายยกคอกไปแล้วเนาะพ่อ
ผมขายแล้วช่วงที่ลงคลิปไปนะคนมาเอายืนยางยืนยางเลยมันถือ้
โอ ขายยกคอกไว้แล้วเหลือสองตัวนี้สองตัวนี้มันหางกิน เพิ่นแม่เราตัดตอนไว้
ถ้ามันบอกมาเอาเพิ่นเก่าเดี๋ยวนี้เลยแหละเพิ่นมาเอาแต่ว่าผมบ่ขายบ่ไปทะลุ
คันคนละสีเสื้อนี่เปิดราคาเท่าใดเนาะนี่ครับ
เปิดราคาตัวละ1,500
ตัวละ 1,500 เนาะ
ราคาต่อรองกันได้
น้ำหนักประมาณ
น้ำหนักประมาณ19-20นี่ละ
โอ้ ปีใหม่นี่ได้การเลยเนี่ย
ครับมาเลยสนใจ
พิกัดบ้านคำเมกเนาะ
บ้านคำเมกหลังหาไม้ไม้ต้นมะขามแยกซ้ายมาเลย
บ้านคำเมก หลัง
แล้วหดทวง
อุดๆเลยนี่ โอ้ อย่างกำลังแซ่บเลยเนี่ย
ผมสิเปลี่ยนอาชีพ เลี้ยงงัวสิมาเลี้ยงหมูครับ
โอ้บรรยากาศฟาร์มเนาะ
หลังฟาร์มกับคุณลาเบิ้งอะไรบรรยากาศป่าไม้
<laughs> โอ้อันนี้บรรยากาศหลังฟาร์มนะครับ
ขยายพื้นที่ออกไปอีกอยู่
ก็ฟาร์มนี่บ่มีกินเนาะครับ สะอาดล้างขี้ตลอด มีกินก็ไม่แต่กินนั่น สีต่าง <laughs> โอ้ บรรยากาศอีสานบ้านเฮา สำหรับมื้อนี้ ปิดคลิปส่ำนี้ก่อนเด้อครับ สวัสดีครับ